สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิป Situationship นะคะ อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสับไพ่แล้วก็อ่านเล่าเรื่องราวเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของคุณ หรือว่าเรื่องของใครก็ได้นะคะ ถ้ามันตรงอาจจะตรงบางส่วน บางส่วนอาจจะไม่ตรงเลย อาจจะเป็นเรื่องในอดีตปัจจุบันนี้หรือว่าอนาคตก็เป็นไปได้นะคะ ก็จะเป็นการสับไพ่เนาะ แล้วก็ตัดออกมาครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อ่านเป็นเรื่องราวนะคะ ช่วงนี้เคก็จะงานค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะว่ายังถือว่าเป็นช่วงแบบช่วงช่วงเริ่มต้นของการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็ก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่เคค่อนข้างหัวหมุนมากๆ แล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจเข้ามาแบบเปิดไพ่ส่วนตัวเยอะมากนะคะ เค้กก็จะแจ้งตลอดว่าเออให้รอ หนึ่งถึงสาม วัน ความหมายก็คือถ้าวันไหนเค้กมีเวลาเยอะ เค้กก็สามารถเปิดไพ่แล้วก็ตอบข้อความได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าอย่างตอนอาทิตย์ที่ผ่านมาเค้กยุ่งมาก เค้กก็จะแบบโอเค มันก็อาจจะ take time ใช้เวลาถึงแบบต้องรอถึงสามวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่ไม่สะดวกที่จะรอนะคะ สามารถส่งข้อความมาบอกได้นะคะ เค้กยินดีที่จะคืนเงินให้นะคะ เสมอนะคะ ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าเออรีบอะไรอย่างเงี้ย อยากรีบดูอะไรอย่างเงี้ย เค้กก็ไม่แนะนำให้มาดูกับเค้กนะคะ เพราะว่าเค้กจะเปิดไพ่ก็ต่อเมื่อเค้กรู้สึกว่าเค้กสามารถเปิดได้และอ่านได้ อารมณ์แบบพลังงานดีถึงทำ อืม ประมาณนั้นนะคะ ก็คนละครึ่งทาง คือเค้กอยากช่วย แล้วคุณอยากรู้คำตอบ อ่ะ แล้วก็คนละครึ่งทางอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะอ่านไพ่กันวันนี้เค้กจะไม่ใช้ไพ่ทาโร่นะคะ เค้กจะใช้ um, Oracle Cards นะคะ ก็จะเป็น Angel Players ตัวนี้นะคะ Player นะ ไม่ใช่แบบ Player อ้าว ต่างกันไง ตัวนี้นะคะ มิสเตอร์ มิสเตอร์ Cry Gray นะคะ ไพ่ก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีข้อความอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าเค้กก็จะสับสับตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็อ่านนะคะ เราจะมาลองดูกัน อันนี้เป็นครั้งแรกที่เค้กใช้อันแบบนี้อ่าน เมื่อก่อนเคยใช้ Romance Angel อ่านเนาะ ก็คือแบบเออ ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย เค้กก็เลยเดี๋ยววันนี้ลองใช้อันนี้ดูบ้างนะคะ เผื่อว่าเรื่องราวจะน่าสนใจ <coughs> คือถ้า ถ้า ถ้าคิดว่าแบบเออเสียงไม่ดังอะไรเงี้ย คือช่วงนี้เค้กไม่ค่อยมีเสียงนะคะ แต่เค้กจะเวลาให้ตัดวิดีโอ เค้กจะพยายามปรับ volume ให้มันให้เสียงมันแบบดังขึ้นแล้วอะไรเงี้ย ก็จนสุด ก็ ก็ได้เท่านั้นจริงๆนะคะ <laughs> ยังไงก็ขออภัยใน ในความ เอ่อ ไม่สะดวกในการฟังหรือรับชมใดๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอเค เราจะตัดครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อ่าน เริ่มเลยนะคะ ตัวเขาเนี่ยน่าจะเพิ่งออกจากความสัมพันธ์เก่าๆมานะคะ แบบเพิ่งเลิกกับใครมาสักพักหนึ่งแหละ ไม่ใช่เพิ่งเลิกแบบเลิกเมื่อวานหรืออาทิตย์ที่แล้วนะ แต่เลิกมาสักสักพักหนึ่ง แบบ พักใหญ่ๆอ่ะ เป็นเดือนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่ากี่เดือน แล้วเขาก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบก็มีเศร้าบ้าง แต่ไม่ได้เศร้าถึงขั้นแบบโศกร้องไห้หรืออะไรเงี้ย เออ ตัวเขาค่อนข้างที่จะ ไม่เก็บเรื่องในอดีตมาคิด แต่ที่มันมีอยู่ในในใจเขาในอกอ่ะ ก็คือความ ความรู้สึกความเสียใจที่แบบความสัมพันธ์ครั้งเก่ามันไปไม่รอด แต่เขาไม่ได้มานั่งครุ่นคิดนะว่าเฮ้ยทำไมมันไปไม่รอดนั่นนี่นั่นนี่อะไรเงี้ย คือเขาเขาแค่แค่เสียใจที่ความสัมพันธ์มันต้องจบลงระหว่างเขากับคนรักเก่าอะไรเงี้ยค่ะ คราวนี้ ตัวคุณเนี่ย เหมือน เหมือนคนที่เหมือนคนที่ หมดหวังในเรื่องของความรักอะแบบว่าเออชีวิตเนี้ยคงเกาะคานไปตลอดไปตลอดแล้วอะคือคงแบบ ไม่น่าจะ ถ้าเราพูดกับเพื่อนเราก็จะเออไม่น่าจะมีผัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออคุณนะก็คือจะแบบว่าอืมไม่เอาละไม่ไม่ไม่ฝันแล้วไม่คิดแล้วว่าสปงสเปคยังไงอะแค่มีเข้ามาตอนเนี้ยคุยหมดอะไรอย่างเงี้ยคุณคุณคิดว่าเออ จริงๆแบบอาจจะไม่มีใครเกิดมาเพื่อฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณแบบเออตลก แต่พอเขาได้เจอกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในช่วงที่แบบกำลังทำใจหรือยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจนั่นนี่ แต่พอเขาได้เจอคุณน่ะ เขารู้สึกหยินหยางมัน มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่า เหมือนเคยเจอกันมาก่อน เราสองคนหมายถึงเขาเขากับคุณอะนะ เราสองคนไม่น่ามาพบเจอกันได้เลย แต่แต่ก็เออก็ได้เจอกันอาจจะได้ทำงานร่วมกัน หรืออาจจะแบบได้พูดคุยกัน มีความแตกต่าง ต่างชาติต่างศาสนา หรืออะไรก็ตามมันเป็นความแตกต่างอะค่ะ ที่แบบ ไม่คิดว่าอยู่ดีๆจะมาพูดคุยกับคนคนนี้ได้ เขาไม่คิดว่าจะมาคุยกับคุณแล้วคุยรู้เรื่องหรืออะไรเงี้ย แต่พอคุยกับคุณปุ๊บ อ้าว มันดันลงล็อก มันดันลงล็อกเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อเข้ากันได้พอดีเลย ในขณะที่ ตัวคุณนะคะ คุณค่อนข้างที่จะแบบ คืออย่างที่เค้กบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะหมดหวังเนาะ แล้วคุณก็จะแบบไม่ได้คิดอะไรในตอนแรก ถ้าเขาเป็นคนที่เริ่มชอบคุณก่อน คุณจะไม่รู้เรื่องว่าเขาชอบคุณ คุณจะแบบว่า เออ คนนี้เป็นเพื่อน คนนี้เป็นพี่ คนนี้เป็น เป็น เป็น อ่า คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบไม่มีใครเกิดมาเพื่อฉัน ฉันอยู่ อ่า อยู่ไปเรื่อยๆ เพื่อแบบสร้างคานทองให้ตัวเอง แล้วก็ประดับชวาลอฟสกี้ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณแบบ คุณไม่ ไม่ ไม่ได้รู้เลยว่าเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาอะรู้สึกก่อน แล้วเขา แล้วเขาเห็นว่าการพูดคุยกับคุณอะมันมีอะไรที่ไม่เหมือนกับการที่เขาคุยกับคนอื่น มันมีอะไรพิเศษอยู่ตรงนั้นอะไรประมาณเนี้ย แต่คุณน่ะไม่รู้ คราวนี้ตัวเขาก็เลยหลังจากที่เขา เริ่มทำใจได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่รู้สึกว่า คนคนนี้ดูแลตัวเองดีมากนะคะ รูปร่างดีนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างดูแลตัวเองดีอะไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเขาจะดูไม่แก่ แล้วก็ เรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายเรื่องอะไรเขาดูแลตัวเองดีมาก แล้วเวลาที่เขาจะตัดสินใจอะไรเขาดูเป็นผู้ใหญ่อะดูตัดสินใจด้วยการใช้ เหตุผล ใช้ความชอบด้วยนะ แต่ก็ใช้เหตุและผลด้วยอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่แบบ mature มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเลือกทำสิ่งใดก็จะมีเหตุผลมา support เสมอ อะไรอย่างเงี้ย อืม <coughs> แล้วคราวเนี้ย เวลาที่คุณพูดคุยกับเขาเนี่ย คุณจะค่อนข้างที่จะแบบ คุณรู้สึกว่าเวลาคุยกับคนคนเนี้ย เขาจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้คุณ เป็นทุกอย่างให้คุณได้อะคนจะรู้สึก รู้สึกอบอุ่น รู้สึกว่าปรึกษาเรื่องอะไรก็ได้ ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบอะ อ่า วันนี้คุณ อาจจะปวดท้อง เพราะว่าเมื่อเช้าเริ่มกินข้าวเช้า อยู่ดีคุณก็บ่นกับเขาว่าวันนี้ปวดท้องมากเลยลืมกินข้าวเช้านั่นนี่เขาก็จะตอบมาว่า ก็คราวหน้าก็ตื่นให้เร็วขึ้น แล้วก็กินข้าวเช้าก่อนมาทำงาน หรืออะไรอย่างเงี้ย คือหรือคุณคิดแบบคุณอยากจะเปลี่ยนงานคุณเบื่องาน คุณก็ได้ไปปรึกษาเขา เขาก็จะมีคำตอบให้คุณแบบที่ไม่ตัดสินแทนคุณนะ แต่จะมี choice ให้ว่าถ้าคุณทำแบบนี้มันจะเกิดผลแบบนี้แบบนี้นะ ถ้าคุณทำแบบนี้มันจะเกิดผลแบบนี้แบบนี้นะอ่ะคุณลองตัดสินใจดูเองนะ เออชีวิตคนเราเป็นแบบนี้อย่างนี้อะไรเขาค่อนข้างจะเป็นเป็นผู้ใหญ่ แบบให้คำปรึกษาอะไรเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบ โอ้ดีจังเลยดีจังเลยที่มีคนคนนี้ในชีวิตเครู้สึกว่า energy คุณอะ มันแบบ energetic มากมันแบบ อ้ายไฮอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออแต่อีกคนหนึ่งอ่ะเขาเขาเขาดูโตกว่า ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตามอย่างที่เค้กบอกเขาเขาดู mature กว่าเขานิ่งกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณจะแบบว่าไงจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย เขาอะ คุณรู้ไหมว่าเขาเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเพื่อสอนให้คุณ รู้จักการรักและให้เกียรติตัวเอง ไม่ว่า ในอดีตอะ คุณจะคิดว่าคนคนนี้มีประสบการณ์ในชีวิตเยอะกว่าคุณ ในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องความรัก หรือไม่ก็อาจจะคิดได้เยอะกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เขามองเห็นสิ่งที่ คนอื่นมองไม่เห็นในตัวคุณ คุณเห็นเงานกนี่ไหมที่ครอบอยู่ แล้วก็มีคนอยู่ข้างใน นี่คือตัวคุณที่อยู่ข้างใน สิ่งที่คนอื่นเห็นน่ะ ข้างนอกอ่ะเป็นนก แล้วก็เป็นแบบ โอ้ยว่าไงจ๊ะ ไฮ พี่สวัสดีค่ะ อะไรเงี้ย สดใส energy energetic แต่ข้างในอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบโอโซ แบบว่า วิญญาณแก่ วิญจิตวิญญาณอายุมากมาก แต่อายุจริงๆตอนเนี้ยคนอาจจะแบบยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะไรเงี้ยหรือแบบ ยี่สิบต้นๆน่ะยังไม่ถึงแบบสามสิบอะไรเงี้ยหรือสามสิบต้นๆอะไรเงี้ยค่ะยังแบบยังแบบ เฟี้ยวเฟี้ยวอยู่อะไรเงี้ยแต่ข้างในอ่ะ คุณนิ่งคุณนั่นคุณนี่อะไรเงี้ยคือข้างใน ซึ่งตัวคุณจะยังไม่รู้ตัวเอง แต่พอคุณได้รู้จักคนคนเนี้ย คุณจะค่อยๆได้เรียนรู้ทุกๆอย่างคุณจะนิ่งขึ้นคุณจะเข้าใจอะไรมากขึ้น คุณจะเรียนรู้จากเขา เขาจะสอนให้คุณ รัก และยอมรับและภูมิใจในการเป็นตัวของตัวเองในแบบของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนก็ตาม แล้วหลังจากนั้นอะพอคุณเริ่ม เริ่มเรียนรู้เริ่มเริ่มเรียนรู้เหมือนคล้ายๆจดจำตัวเองได้ว่าตัวเองเป็นเป็นโอโซมาก่อนอะเป็นคนที่เคยใช้ชีวิตมาแล้วหลายชาติหลายภพหลายชาติอะ จดจำตัวเองได้คุณจะเริ่มคิดได้มากขึ้นเริ่มนิ่งขึ้นพลังงานคุณก็จะแบบใกล้เขามากขึ้นถ้าเขาอยู่ระดับนี้ใช่ไหมตอนนี้คุณอยู่ตรงนี้คุณจะค่อยๆขยับขึ้นไปขยับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออค่อยๆขยับขึ้นมา แล้วเค้กรู้สึกว่าคุณจะเริ่ม รู้สึกว่าอยู่ดีๆคุณก็สนใจเขาขึ้นมา ทั้งที่คุณ ไม่เคยสนใจเขาเลย มาตลอด คือคล้ายๆคนรู้จักคนทำงานด้วยกันมา เป็นปีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบไม่เคย เข้าใจไหมมันไม่ใช่เวลามันก็เลยไม่ spark อืมประมาณนั้นน่ะ เค้กรู้สึกว่าเค้กนึกถึงประโยคนั้นที่เค้กชอบพูดอะ คุณ จะ รักตัวเองไปด้วยทำตัวเองให้ดีไปด้วยในขณะที่คุณก็รักเขา มันเป็นไม่ใช่การให้หรือว่าการรับหรืออะไรแต่มันคือการรักและหวังดีต่อกันแบบที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทนอะไรเงี้ยค่ะ อืม ตัวเขาเป็นคนที่ ที่มองว่าการเรียนรู้ สิ่งใหม่ๆสิ่งต่างๆการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นการเรียนรู้มันไม่มันไม่มีที่สิ้นสุดอะไรเงี้ยคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบหยุดหาความรู้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเขาเป็นคนที่สนใจอะไรหลายๆอย่าง คุณชวนเขาคุยได้ทุกเรื่องอะ จริงๆอย่างที่เคบอกว่าเขาสามารถเป็น everything อะ you you are my everything อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นทุกๆอย่างให้กับคุณได้หมดเลย ซึ่งเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วพอ คุณได้รู้จักเขา พอคุณเริ่มอยากรู้จักเขา พอคุณเริ่มสนใจเขา เริ่มนั่น เริ่มนี่ เริ่ม คุณเริ่ม คุณเริ่มไม่แบบดีดาอาราเล่แล้วอะ คุณเริ่มนิ่ง เหมือนคนโตขึ้นนะคะ แล้วคุณก็สนใจเขาใช่ไหม แล้วความสดใสในตัวคุณก็เริ่มหายไป อ่า เค้กหมายความว่า พอคุณ เหมือนได้คุยได้อะไรกับเขาเนี่ย ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์กันในแบบที่ว่า คุณอาจจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ อาจจะเป็นแค่คนคุย แต่เป็นคนคุยในแบบที่เรียกกันว่า โอเค เราเป็นเพื่อนกันนะ หรือ อ่า เราเป็น เพื่อนร่วมงานนะ เราเป็น พี่น้องนะ อะไรเงี้ย แต่ แต่ลึกๆ รู้สึกมากกว่านั้น พอคุณเริ่มรู้สึกกับเขา คุณจะเริ่ม มัน มันเปลี่ยนไปเองอะค่ะ มัน มันเปลี่ยนไปเอง พอคุณโตขึ้น ความสดใส ความ energetic ที่เค้กบอกในตอนแรกๆอะ มันค่อยๆลดลง มันค่อยๆหายไป คุณจะนิ่งขึ้น คุณจะนิ่งขึ้น และคุณจะอยากรู้จักเขามากขึ้น ว่าคนคนเนี้ยเป็นคนยังไง มีอะไร ทำไมนั่นนี่ เพราะดูเหมือนว่าเขาจะเป็นฝ่ายรับฟังคุณและรู้จักคุณอยู่ฝ่ายเดียว แต่คุณจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ถามหรือฟังเรื่องของเขาเลย เค้กไม่รู้นะว่าระยะเวลาที่คุณคุยกับเขานะมันนานแค่ไหน แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขา อย่างที่เค้กบอกในตอนแรกว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกัน ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง อายุหน้าที่การงานต่างชาติ หรือว่า สถานะทางสังคมใดๆก็ตาม เขา เห็นความต่างนี้ มันเป็นช่องว่างระหว่างคุณกับเขาที่ใหญ่พอสมควร เขาพยายามที่จะ คิดหาทางออก คิดหาวิธีว่าทำยังไง มันจะเป็นไปได้ เนี่ย ไอ้ที่แบบการเปลี่ยนแปลงไม่มีที่สิ้นสุดชอบหาความรู้เท่านั้น ทุกทาง เขาพยายามคิดหาวิธีทุกทาง และตัวคุณอะ คุณก็คิดเหมือนกันว่า ถ้ามีโอกาส ได้เริ่มต้นความรักอีกครั้งหนึ่ง คุณอยากให้เป็นคนนี้ หลังจากที่คุณหมดหวังเรื่องความรักมาตลอด แล้วพอคุณมาเจอคนเนี้ย ที่เขาทำให้คุณแบบ รักตัวเองมากๆไปด้วย เป็นตัวเองที่ดีขึ้นเป็นเบอร์อ่าเป็น the best of you อ่ะ เป็นแบบ the best version of you แบบว่าเป็นเป็นอ่า the best version of yourself ก็คือแบบคุณคุณเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง แล้วคุณก็รักตัวเอง แล้วคุณก็รักเขาไปด้วย คุณก็เลยรู้สึกว่า ถ้าคุณจะมีแฟนสักคน หรือรักใครสักคนหนึ่ง คนนี้แหละที่คุณอยากจะ ไปค่ะ ลุยค่ะ เสี่ยงค่ะ ยอมเสี่ยงค่ะ ยอมเสี่ยง ไม่กลัวเสียใจ ลุยคนเนี้ย ต้องลุย อะไรอย่างเงี้ย เขาคิดมากนะ เพราะอะไร อย่าลืมว่าเขารู้สึกกับคุณมานานแล้ว มาก่อนที่คุณจะรู้ตัวด้วยซ้ำ เขาคิดมาก เขาคิดถึงเรื่องคุณ เขาคิดแทนคุณ เขาคิดถึงชีวิตคุณ อย่างที่เคบอกในความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่มีใครเห็นแก่ตัวต่อกันเลย เป็นการรักที่แบบรักจากใจจริงๆอะค่ะ ถ้าเขานิ่ง เขาเงียบ ไปพักหนึ่ง เคไม่รู้ว่านานแค่ไหน แล้วแต่เรื่อง แล้วแต่คน แล้วเขา ไม่ได้ติดต่อหรือไม่ได้คุยอะไรกันกับคุณเหมือนช่วง separation เขาจะตัดสินใจได้ เขาจะตัดสินใจเชื่อเสียงหัวใจตัวเอง คิดถึงเพลงนั้นเลย ก็เพราะใจมันบอกว่า ต้องใช่เธอ แต่ฉันก็ยังมั่นใจว่าต้องใช่เธอ เค้กร้องไม่เป็น เออเนี่ย trust your vibe เขาเขาค่อนข้างที่จะสุดท้ายเขาจะเลือกเชื่อเสียงหัวใจตัวเองว่า เออความตรงความต่างอะไรก็ช่างอะ แต่เขารู้อะว่าการที่เขาอยู่กับคุณได้คุยกับคุณมัน มันมีความสุข มันมีความผูกพันแปลกๆ มัน อธิบายไม่ถูก ก็เพราะหัวใจมันบอกว่าต้องใช่เธอ แต่ฉันก็ยังมั่นใจ ลองไม่ได้ลองได้แค่นี้ แล้วคุณนะคะ คุณพยายามที่จะ เครู้สึกว่าด้วยความที่มีอะไรที่แตกต่างกัน เครู้สึกว่าตัวคุณน่ะลึกๆ คุณอาจจะอยากพยายามที่จะพัฒนาตัวเองขึ้น เพื่อที่จะไปอยู่ในเลเวลใกล้ๆกันกับเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องของ รูปร่างหน้าตา หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามที่ที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในทางที่ดี เพื่อตัวคุณเองและมันดีต่อต่อเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่า ถ้าคุณรักเขา เขาดูดี เขามีดีนั่นมีนี่ คุณก็อยากเป็นคนที่ดีขึ้นและ perfect ที่สุดในเวอร์ชันของคุณ เพื่อที่ยืนข้างเขาแล้วเขาจะได้ไม่อายใครที่มีคุณยืนข้างๆ ประมาณนี้แบบ มันเป็นการรักกันแล้วพากันไปทางในทางที่ดี เขามองว่าคุณสวยมาก ไม่ว่าคุณจะ อุ๊ย เขามองว่าคุณน่ะ เข้ามาเปลี่ยนโลกของเขา ที่มันมืดมนตอนแรกๆที่เขาเสียใจอยู่อะ แค่รู้สึกว่าเขาก็น่าจะหมดหวังเรื่องความรักเหมือนกันแหละ ไม่ต่างจากคุณเท่าไหร่อะไรเงี้ยตอนแรกๆ คุณเข้ามาเปลี่ยนโลกของเขา เปลี่ยนโลกทั้งใบของเขาเลย จริงๆ เขาถึงปฏิเสธความรู้สึกที่มีให้คุณไม่ได้ แล้วดู ดูไพ่คุณมองเขา สิ่งที่คุณอยากพูดกับเขาก็คือแบบ เปิดใจให้คุณหน่อยได้ไหม คุณจะยอมทำทุกๆอย่าง เพื่อที่จะเป็นคนที่ดีที่สุด เป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อเขาอะ เพื่อรักเขา เพราะ เพราะแค่คุณอยากรักเขาอะ ให้เขาเปิดใจรับคุณได้ไหม คุณอยากรักเขา ชอบที่สองใบนี้มันขึ้นมาคู่กันมากๆ คุณเปลี่ยนโลกของเขา แล้วคุณก็ คือเขามองว่าคุณอะเข้ามาเปลี่ยนโลกของเขา แล้วคุณก็มองว่าเขาปิดใจอยู่ คุณอะอยากขอให้เขาแบบให้โอกาสคุณได้ไหม เปิดใจให้คุณหน่อยได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ให้คุณได้รักเขาได้ไหม เขาคิดว่า ตอนที่เขารู้จักคุณแรกๆอะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างสดใส เหมือนเด็กอะ energy แบบ Hi อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปัจจุบันนะคือคุณนิ่งขึ้น โตขึ้นหรืออะไรเงี้ยค่ะ มีเหตุผลมากขึ้น แต่ แต่วายพวกเนี้ย ความสวยงาม มันยังคงอยู่ เขารู้ว่าพวกแบบความสนุกสนาน ความน่ารัก ความอะไรเงี้ย มันยังซ่อนอยู่ในตัวคุณ แต่ว่าอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณกับเขาในช่วงเวลาหนึ่งของคุณกับเขาเนี่ย มันทำให้คุณอาจจะเจ็บช้ำ หรือว่าเวลามีเรื่องอะไรเข้ามากระทบจิตใจ มันจะทำให้คนเราอะเปลี่ยนไป ในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง แต่เขารู้ว่าลึกๆในใจ คุณยังเป็นผู้หญิงคนนี้อยู่ คนที่สดใสจิตใจดี แค่คุณไม่ได้แสดงมันออกมาให้คนที่ไม่รู้จักคนที่ไม่สนิทเห็นเท่านั้นเอง อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วในขณะที่ตัวคุณเนี่ย คือคุณโตขึ้นจริงๆนะ อารมณ์แบบว่าฉันจะยืนหยัดเพื่อตัวเอง ฉันจะสู้เพื่อผู้ชายคนนี้ <laughs> ฉันจะทำตัวเองให้ดีขึ้นในเวอร์ชันที่ดีที่สุด เพื่อให้ผู้ชายคนนี้เปิดใจ หรืออย่างน้อยๆ ถ้าคุณคิดจะมีความรักใหม่แล้วไม่ใช่เขาอะ แค่รู้สึกว่าความตั้งใจของคุณน่ะ คุณอยากให้เขาอะรักคุณเหมือนกันเหมือนที่คุณรักเขาแต่ถ้าเขาเปิดใจให้คุณไม่ได้ คุณหวังว่าวันหนึ่งเขาจะเปิดใจได้ให้กับใครก็ตาม ที่เขารัก และคนคนนั้นก็รักเขามันเป็นความหวังดีอะค่ะและตัวคุณก็ตั้งมั่นเหมือนคล้ายๆตั้งจิตตั้งมั่นว่าถ้าวันหนึ่งฉันจะมีผัว ฉันจะมีแฟนสักคนหนึ่งฉันจะมีผัวฉันจะมีสามี ฉันจะต้องได้แบบผู้ชายคนนี้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งนิสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่ใช่ว่าต้องเหมือนเขาคนนี้นะแต่แบบความดีหรือความเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยต้องต้องได้ครึ่งหนึ่งของคนนี้อะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนเป็นสเปคเออของคุณ คราวนี้ตัวเขาอ่ะ เขารู้สึกว่า เขา เขายังไม่พร้อม แต่หัวใจเขาอะ ในใจอะชัดเจนแล้วว่ายังไงเขาก็หนีคุณไม่พ้นเพราะเขารักคุณรักมากๆ เขาอยากเป็นคนที่แบบ กล้ามากกว่านี้แล้วเดินเข้ามาบอกคุณว่าเออเขารักคุณนะ เราไม่ต้องกลัวว่าคนคนอื่นหรือคนภายนอกจะพูดอะไรยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราแค่เรารักกันเราเข้าใจกันพอแค่นั้นอะไรเงี้ยแต่เขายังทำไม่ได้ มันเลยกลับหัว แต่มันไม่ใช่ว่าในอนาคตเขาจะไม่ทำ แค่รู้สึกเหมือนแบบ give me more time แบบ give me more little time ให้เวลาเขาอีกนิดนึงได้ไหมขอเวลาอีกนิดนึงได้ไหม ขอเวลาอีกนิดนึงมันไม่ใช่เขาไม่รัก แต่เขากำลังหาทางออกที่ดีที่สุด ให้กับความสัมพันธ์นี้ เค้กรู้สึกว่าการตัดสินใจคบกันของคุณสองคนจะ มีผลกระทบต่อคนรอบข้าง คนจะมองยังไงคนจะตัดสินคุณกับเขายังไงความสมพงษ์ความสัมพันธ์ โลกมันไม่ได้มีแค่คุณสองคนอะไรอย่างเงี้ย เขาแคร์สายตาคนอื่นด้วย แต่เค้กรู้ว่าเขารักคุณ ไพ่ใบสุดท้ายคือ move your body นะคะ เขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองค่อนข้างดีอย่างที่เค้กบอกสุขภาพอาหารออกกำลังกายอะไรเงี้ย ตรงข้ามกับคุณ คุณอาจจะไม่ค่อยออกกำลังกายเท่าไหร่ไม่ค่อยดูแลสุขภาพหรือคุณอาจจะป่วยง่าย เค้กรู้สึกว่า ไพ่ใบเนี้ยมันมันมาในส่วนของคุณจริงๆ คุณอาจจะโอเคแหละคุณอาจจะแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่แบบเอ้ยการงานดีขึ้นเงินเยอะขึ้นนั่นนี่สวยขึ้นนะ แต่คุณไม่ได้ดูแลสุขภาพร่างกายเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ เครู้สึกว่ามันขึ้นไพ่มันขึ้นฝั่งคุณก็จริงแต่มันเป็นความเป็นห่วงจากเขา ดูแลตัวเองด้วยอืม take care อะไรอย่างเงี้ย ให้หมดแล้วนะคะก็ ประมาณนี้มันเป็นเรื่องราวที่ที่เค้กอาจจะอ่านเป็นอ่านแปลกๆหน่อย เพราะว่าเราใช้ไพ่สำหรับนี้เนาะแต่ว่าก็น่าจะฟังรู้เรื่องอยู่เค้กพูดรู้เรื่องไหมนะ เค้กรู้สึกได้เลยว่าเขา เขารักคุณมาก เขาห่วงคุณมาก เป็นห่วงอยู่ห่างๆ อยู่ในที่ไกลๆ ถ้าไม่ได้คุยด้วยอ่ะ คิดถึงมาก จะร้องไห้อีกแล้ว เขาห่วงคุณมากๆ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ Take care of yourself ดูแลตัวเองด้วยนะคะ โอเค จบ จบเท่านี้ เฮ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่กดเข้ามาฟังนะคะ สวัสดีค่ะ